หยุด หก วันนี้พบกันที่สวนสัตว์จัดเต็มทุกกิจกรรมเด็กเล่นสวนน้ำฟรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่หรือผอ.ปู เผยว่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม หก วัน สวนสัตว์เชียงใหม่จัดเต็มหลากหลายกิจกรรมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวแถมเด็กเล่นสวนน้ำฟรีในช่วงหยุดยาวนี้อีกด้วย เริ่มต้นบ่ายวันนี้นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ นำคณะผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างสวนสัตว์เชียงใหม่ ทำกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทราธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการทำความสะอาดพื้นที่และลานสวนน้ำเด็กหรือ Kid Water Park เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ในวันสำคัญของประเทศและเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรสร้างความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จากนั้นเป็นกิจกรรมเปิดตัวสัตว์มาใหม่ จากสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เป็นช้างเอเชียแม่ลูกสองเชือก ได้แก่พังแสนดาวอายุ สิบห้า ปี ตัวเมีย เป็นแม่ของพังแสนสวยอายุสองปีกว่าๆ ชอบเล่นซุกซนตลอดเวลา และลีเมอร์ หางแหวนแสนน่ารัก จำนวนห้าตัว ตัวผู้หนึ่งตัว เมียสี่ตัว จากมินิซูของสวนสัตว์ธัญบุรีสวนสัตว์แห่งใหม่ ที่นำมายังส่วนจัดแสดงภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้คือ เปิดให้ชมการให้อาหารของฝูงนกกระเรียนหงอนฟูเทาจำนวนแปดตัว ที่สวนสัตว์สามารถเพาะขยายพันธุ์ได้เอง โดยทั้งสามกิจกรรมนี้ สวนสัตว์เชียงใหม่พร้อมเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมความน่ารักได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านในช่วงวันหยุดยาว หก วันนี้ และพิเศษไปกว่านั้น วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวนสัตว์เชียงใหม่ได้เปิดสวนน้ำให้เด็กได้เข้าเล่นฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย เพิ่มความสุข สนุกไปกับกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย เพลิดเพลินกับเหล่าบรรดาสัตว์ขนาดเล็ก สวนสัตว์สัมผัสได้ ณ บริเวณมินิซู ชิมอาหารบนรถฟู้ดทรัค เด็กๆสนุกกับกิจกรรม ปาเป้ารับของรางวัล สัมผัสอุณหภูมิ ลบสิบองศาที่ Snow Buddy Winterland เลือกทานอาหารที่ Seoul Kitchen ร้านอาหารสไตล์เกาหลี สะอาดสวยงาม ชมการแหวกว่ายของฝูงเพนกวินกว่า สิบห้า ตัวบินโฉบกินอาหารภายในส่วนจัดแสดง พร้อมความหลากหลายของพฤติกรรมสัตว์ หรือ Multi Animal Behavior แวะสักการะโบราณสถาน วัดกู่ดินขาวที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี นั่งรถบริการหรือรถกอล์ฟรอบสวนสัตว์ ในบรรยากาศที่ร่มรื่น และสวยงาม สวนสัตว์เชียงใหม่ยังคงเป็นสวนสัตว์แห่งความสุขของทุกชีวิต ในแดนดินถิ่นไทยล้านนาอีกต่อไป ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน